เดี๋ยววันวันนี้วันที่เท่าไหร่ ฮะ วันที่เจ็ด วันจันทร์นะวันที่เจ็ด ที่เอ็ดเราก็ลงเทพแล้ว เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดก็ลงเทพ เนี่ยดูสิจีวร จีวรพระ นี่แหละ ท่านไม่ได้ ดิ้นรนกระวนกระวายฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมดู พระเดียศาสนาที่เป็นตัวอย่างของโลก เนี่ยเป็นตัวอย่างของโลก โลกฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม โลกกินไม่พอใช้ไม่พอ กองทุกข์อยู่ที่นั่นหมด นั่นคือโลก เฮ้ยในตำรับตำรามีบทถ้าครั้งพุทธกาลท่านเป็นอย่างไร พอปฏิบัติมุ่งต่อธรรมคือมรรคผลนิพพาน เป็น เป็นหัวใจท่าน ตอนนั้นจะอยู่จะกินใช้สอยอะไรท่านไปถือสำคัญนะ สำคัญที่จะให้ประกอบความเพียรได้สนิท ตายใจตายใจสบายใจ ท่านต้องการอย่างนั้น ท่านไม่ได้อะไรกับเรื่องภายนอก อดอิ่มอะไรไม่สนใจแต่ให้ได้ปฏิบัติธรรม อยากสมใจสมใจก็พอ อย่างนั้นแหละท่านผู้ว่าเป็นสารคฉามีของพวกเราท่านทำอย่างนั้นนะ ถ้าไม่ใช่แบบคนฟู่เฟ้อเห่อเห่ออะไร อะไรจะเป็นตัวอย่างอดีเลิศยิ่งกว่าพุทธศาสนา การอยู่การกินใช้สอยต่างๆเป็นประมาณไว้หมดเลย ความพอดีพอดี ไว้ฟู่เฟ้อเห่อเห่อ การปฏิบัติอย่างนั้นดูเอาดูก็เป็นตัวอย่างเอา ความเฟ้อเห่อไม่ใช่ศาสนาพุทธเรา ความ เขียวทุกอย่าง นั่นแหละ จะไม่สร้างความกังวลให้บ้าง จะทำประโยชน์เต็มเหนียวเต็มเหนียวเต็มเหนียว แปลหมากำลังร้องลั่นอยู่แล้วแปลมาต้มยำ ทั่วประเทศ มาวัดป่าบ้านตาดจะไม่เคยได้กินต้มยำหมาวันนี้ให้กินอร่อยเถอะ วันหิวว่าประกอบกับหมามันดิ้น มันจะเป็นอาหารพระล่ะ โลกเขาเป็นบ้าอะไรนะ คือโลกพูดอย่างนี้มาแล้วกระเทือนหมดโลกนะ เราเฉย ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เฉยไม่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเฉยแล้วได้เท่านั้น ได้ได้ กุฏินี้มันจะขึ้นมาได้แล้ว กุฏิหลังนี้นะ ยกขึ้นอยู่วัดตั้งแต่ ห้าร้อยห้าหรือบ้างหรือห้าร้อยหก กุฏิหลัง สร้างสร้างปีนั้น ปีรู้เสร็จห้าร้อยห้า แล้วก็อยู่ห้าร้อยหก อันนี้ จะขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย กำลังปีนี้ปรากฏชัดขึ้นกุฏิจะไม่ได้แล้ว ตกลงก็เลยจะทำกุฏิอีกหลังหนึ่งพื้น ใต้ถุนเนี่ยกำลังทำ จะ ทำใต้ถุน ปั๊มเข้าดีออกเข้า ขึ้นลำบากแล้ว แล้วเขาก็เรา เขาก็เราเจียมไว้อยู่ที่ ศาลาใหญ่เนี่ย พอเราออกจากเทพออกจากนี้ไปกรุงเทพปั๊บ พวก เจ้าหน้าที่ทำงานเขาก็ ลุมไปเลย เขากะให้ทันเลยเวลาเรากลับมา ไปกรุงเทพแล้วก็ให้ต่ำกว่ายี่สิบวันนะไม่ต่ำอ่ะ ที่เขาก็จะเลิกงานอะไรนี้ เก้าสิบเก้าอยู่แล้ว
เก้าสิบแปดก็เป็นห้าสิบสามปีอะ
เก้าสิบแปดจำจันละบ้าง
กลับมาจากจันทร์นะคะมามาที่นี่
เออเก้าสิบเก้า
ค่ะ
ที่ดีละ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าห้าร้อย วันนี้
ปี ห้าสิบสองปีเจ้าค่ะ
เออห้าสิบสองปี เป็นถึงห้าสิบสองปี มามาเศร้าปีแรกๆพวกชะนี รอโหยหัวอยู่โทษบ้า พวกชะนี เป็นฝูงฝูง รอคือโดงนี่ต่อกับโดงใหญ่ มาต่อกันนะ เพราะพอมาสร้างวัดนี้เขาก็อยู่ที่นี่เสียงเล่าลั่นเลย พอจากนี้แล้วก็เขา ขยายออกไป แล้วรถก็ทำลายป่าพอดี ชะนีก็ออกไป นี่ก็เป็นวัด เลยหายเลยชะนีออกไปออกมาตายแล้วนะ ไม่มีเพื่ออะไรบางวันอยู่นะ
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดเราเก็บ
เจ้าค่ะ
ฮะ วันที่สิบเอ็ด เราเก็บ กะคำดูคำนวณเลย ว่า มันเกี่ยวกับเรื่องงานของเรายุ่งไปหมด ช่วงไหนจะไปไหนช่วงไหนไปไหน นี่ก็ เราที่สิบเอ็ดเรากรุงเทพอะ ในระยะที่ถึงวันที่สิบเอ็ดเขาก็เตรียมอะไร เขาจะมาสร้างที่พระเข้าร่างให้เรา แล้วแต่ว่าเท่าไรมีก่อความยุ่งเหยิงวุ่นวายให้พระ ไปวัดมากเข้ามากเข้านะ คือผู้ตื่นเราอยู่แล้วไม่ยอมอยู่ ผู้หญิงลงมาข้างล่าง แล้วก็ต้องสร้างที่พักข้างล่างให้ แล้วไม่ยอมขึ้นข้างบนแล้วต่อไปเลย ก็ขึ้นไปว่าเหนื่อย เออ
ตีน้ำสามร้อยเจ้าค่ะ
อะไร แล้วถอนสาอยู่บนถอนสาเป็นไง
ค่ะบ่ดีขึ้นดอกค่ะเพิ่นก็เสมอเสมอต้นเสมอปลายอยู่ยังบ่ดีขึ้นแล้วก็ยังบ่ทรุดลงค่ะยังเหมือนเดิมอยู่
ฮะ
ปกติครับเป็นปกติไม่ดี
แต่ว่าแต่ว่าไง ฮะ
ไม่ดีขึ้น
บ่ดีขึ้นแล้วก็แต่บ่ทรุดลงค่ะยังเหมือนเดิมอยู่เจ้าค่ะ
ไม่ดีขึ้นและไม่ทรุดลงครับ
ฮะ
ปกติครับ
ปกติยังไง
ไม่ไม่อาการไม่ดีขึ้น
หมายความว่า อาการยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนเหมือนตั้งแต่ที่เราเห็น
เอออาการไม่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะแต่บ่ดีขึ้นค่ะ เว้าก็บ่ได้คือเก่าคันเขาไปกราบเพิ่นก็ฮ้องไห้ใส่
อ่า
แต่เพิ่นก็รู้อยู่ค่ะก็เหมือน
ไอ้อยู่ โลกเป็นว่าเอกอุดรบอก
เจ้าค่ะ แล้วก็บางบางบางเทื่อเพิ่นก็มาอยู่เทื่อละสองมื้อก็เข้าไปค่ะ
ฮะ
บ่ได้อยู่หลายอยู่วัดนะคะ
โลกเป็นว่าเอกอุดร
ครับ
อยู่อยู่โรงพยาบาลเอกอุดรเจ้าค่ะ
ครับ
เอกก็เป็นกล้วยไปแล้วนะกล้วยไปแล้ว
เป็นนี่
ได้อย่างไร
เป็นอะไรค่ะมันเขาเอิ้นสมองเนี่ยค่ะที่มันตายเมื่อโตนั่นล่ะค่ะ
มัน มัน
ตีบ่ได้เมื่อโตอัมพาตนะคะ
กล้วย เป็นโรคอะไรฮะ
อัมพาต
อัมพาต
เป็นอัมพาต
เป็นอัมพาตนะคะ
โอ้เอามาฟาด
เว้าเพิ่นก็เว้าบ่ได้แต่หูเพิ่นดีเพิ่นได้ยินหูจักลูกจักหลานอยู่ค่ะ
อ่า
ป้าผู้นั้นไปผู้นี้มากันหูจักเพิ่นก็ฮ้องไห้จังซี่ค่ะ ฮ้องไห้มื้อนั้นมื้อพระราชทานเพลิงศพอัน
เพราะว่าไว้ก็
อัน ผู้ดวงน่ะเพิ่นก็มาค่ะมาแล้วมองขึ้นเทิงอันบอนอันแม่น่ะค่ะเพิ่นหาย หายออกเสียงอื้ออื้อนี่แหละค่ะ ลูกหลานคอยเช็ดน้ำตา
เนอะแต่ว่าอะไร
มีมีแต่ลองให้ครับ
ฮะ
มีมีแต่ลองให้
แต่ห้องไห้
เล่าใคร
ค่ะมีแต่ฮ้องไห้คันเห็นลูกเห็นหลานน่ะ
เล่าใครเพราะอะไร
เสียใจดีใจสินะคะ ดีใจก็ไห้ เสียใจก็ฮ้องไห้จังซี่ค่ะ ค่ะมือมือพระราชทานเพลิงอันวัดโยธานิมิตอันพระผู้ดวงน่ะเพิ่นก็มามาแล้วมาตอนตอนประมาณบ่ายสี่โมงนี่แหละค่ะ
เขาเราว่าเป็นอะไรก็เสีย
สี่โมงตอนวันพระราชทานเพลิงมาเพิ่นก็มาเลี้ยวขึ้นแล้วเพิ่นก็ฮ้องไห้ค่ะ ฮ้องไห้ไห้อื้ออื้อนี่แหละค่ะ อ่าลูกหลานก็เที่ยวเยี่ยมเที่ยวยามเที่ยวเบิ่งอยู่เจ้าค่ะ
ว่าประคุณอยู่เราก็ไม่ได้ไป แล้วปัจจุบันอะไรแล้วโกกันกับว่าเผาศพประคุณดวงนะ เราไม่ไปว่าเผาศพประคุณดวงนะ
อันกับกลุ่มกับ
ว่า ร่างของเราอย่างไม่ได้อยู่แถวไปใส่ ไม่ไปไปเผาศพประคุณดวง
มันตรงกันเนี่ยค่ะหลวงตาก็ไปคุณเนาะมันก็ตรงกันค่ะมือพระราชทานเพลิงหลวงตาก็บ่ได้อยู่หลวงตาก็มีงานทั้งคุณเด้
นะ แล้วก็ แล้วแล้ว
พวกขาน้อยก็ฮู้อยู่
อ๋อเฝ้าไร่
แล้วมีว่า
อ๋อหลวงตาหลวงตาไปหลวงตาไปรับพระป่าที่อำเภอเฝ้าไร่นะคะ
ฮะ โอ้เฝ้าไร่แล้วไปเอาพวกเฝ้าไร่ว่าแบบนะ
ค่ะค่ะตรงกันพวกขาน้อยฮู้อยู่เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะวันนั้นที่ยี่สิบ
ได้แล้ว เลยไม่เผาศพประคุณด้วย
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะลูกหลานก็ฮู้อยู่เจ้าค่ะ ค่ะ
วัดโยธานี่เป็น นี่เป็นวัด ของเราบวชวัดโยธา บวชวัดโยธานี่ อยู่ ได้สองภาษา บวชที่วัดโยธาอยู่สองภาษาจากนั้นก็ออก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 ไปเลยจนกระทั่งวันนี้ เราเราจึงถือว่าเป็นวัดเรา ใครจะมาทำสุติสุภาพย่อมย่างย่างไปวัดนี้ไม่ได้นะ ที่พอพระครูตัวเสียไปใครที่ปกครองในวันนี้อะไรนี่เป็นพระองค์ไหนนะไล่เอาไป มันเป็นท่ามันไม่เป็นท่า ดีไม่ดีขับออกเลย แต่วัดโยธาเราถือเป็นวัดของเรา ที่โบสถ์ ก็กำลังจะเริ่มสร้าง แล้วก็เริ่มให้ปฐมฤกษ์ไว้ก่อน หนึ่งล้าน โบสถ์ พระวลีพระครูด้วก็ เสีย อันนี้ก็ถูกรถชน พระครูด้วหรือว่าจะไปไปฉันจะหันบ้านศาลาหรืออะไร รถมาอะไรมันชนเราตาย ทีนี้ก็ไม่ไม่มีสมภาร สมภารวัดวัดโยธานี้เป็นวัดสำคัญนะ ถือว่าเป็นวัดใหญ่วัดใหญ่ ท่านพระครู เป็นเจ้าวาด เราบวชอยู่นั่นสองปี จากนั้นแล้วก็ออก แล้วก็พระครูด้ว มาเป็นสมภารแทน พระเจ้าคุณใหญ่วัดโพ ถ้าจะ จัดสมภารหาสมภารที่ไหนมา มา มาเป็นสมภารวัดโยธานี้ เราเข้าไปตัวการเลยวัดนี้เป็นวัดเราเอาใครมาเป็นสมภารนั่นเห็นไหมล่ะ เขาถูกสี่อยู่ห้าเอายักษ์เอาผีมาไม่ได้แล้ววะ เอากันเลยกับเรา ถ้าเราไปเป็นเจ้าของที่ไหนต้องแข่งกันนะไม่อ่อน อ่อนไม่ได้เร็วเออ แล้วก็ทราบว่าจะเอาองค์นั้นไม่ได้เอาแล้วนะอ้างเหตุผลขึ้นมาทันทีทันที ท่านเจ้าคุณพระโพก็ถอยกูดเลย เรามันแข็งแกร่งเลย วัดเราทำเป็นวัดของเรา แล้วเอา ใครมาเป็นหัวหน้าเอาสูงสี่สิบห้ามาไม่ได้เราบอกเลย เรียกว่าจะเอาอะไรมาเป็นสภาพเราตัดหมดทันทีเลยท่านก็ถอยกูดเลยไม่เอาว่าอย่างนี้เลยนะก็เจ้าพูดพระโพกับเราก็เป็นอะไร มาตั้งเก็บเป็นมหาวิทยาลัยด้วยกัน แล้วท่านก็ว่าเราเจ้าวาดวัดโพธิพร วัดโพธิพรกับวัดเราก็เป็นวัดเดียวกันใช่ไหมล่ะเพราะว่าอะไรเราก็ว่ากันได้ ท่านจะหาพระตุจิอยู่ว่ามาเป็นสมภาร วัดโยธานิมิตบอกไม่ได้แล้ว อ้างเหตุผลองค์นี้เป็นอะไรอ้างเหตุผลตามจริงเลยท่าน ยอมรับเพราะเรามีเหตุผลทุกอย่าง ความเป็นหัวหน้า เป็น หัวหน้าวัดเป็นของสำคัญเลย เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่และครอบครัวผู้ใหญ่ในวัดแต่ว่าในวงราชการเป็นของสำคัญมากนะเออ เพราะจริงเลย นะท่านร่วมยังอ่อนภาษาว่ากัน มันจะเอา เอาผู้ใหญ่กว่านั้นมาเป็นใหญ่ใหญ่จะชื่อว่าใหญ่จะความชั่วช้าละมกเราไม่เอาต้องใหญ่สีใหญ่ธรรมน้อยมันก็จะใหญ่เองแล้วว่า ท่านว่าเวลานั้นภาษาอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มันจริงตัวมันจะโตเราว่านี่ละไม่เอาใครมาเป็นอะไรเอาอยู่นี่ละ เราทำที่ไหนท่านดีอยู่ที่ละ ถ้าไม่ได้เสียที่ไหน งามตาทุกอย่างละ เอาองค์นี้แหละเราว่าเพราะฉะนั้นจึงท่านร่วมจะเป็นเจ้าอาวาสต่อไว้ ใครจะเอาใครมาไม่เอาเราว่าอย่างนี้ก็เราเป็นเจ้าของวัดท่าแล้วบวชที่นั่น ก็เลยบอกว่าจะสร้างโบสถ์ เราก็สร้างก็สร้างเถอะเราว่า ไอ้โบสถ์เมื่อไรก็ได้แล้วว่าเราให้เป็นปฐมฤกษ์หนึ่งล้านไว้เลย แต่นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องโบสถ์พูดถึงเจ้าอาวาสวัดเป็นของสำคัญ เราเราเข้าไปดูโค้งไหน ยื่นเข้าไปทาบทามกับ เจ้าโขนพระโค้งไปเรียบร้อยแล้ว ให้หาจากพระเจ้าอาวาสว่าจะมาเจ้าอาวาสจากวัดโพว่าพระเจ้าสายมีผมขอร้องว่า ขอร้องทางนี้ให้ไปเป็นผู้ใหญ่ วัดโพธิบอลขอวัดโยธานีแต่ว่าในวัดโยธานียังไม่สมควรดูข้าแล้วที่จะมาเป็นเจ้าอาวาสไม่บอกยังไม่บอกให้เอาทางนี้ไปเราขอเอาถ้าทางโน้นว่าอะไรผมจะรับทราบทุกอย่างว่าเลย บอกไว้ผมยืนยันรับรองผมเป็นคนขอวัดโพเป็นสมภารเองว่า ใครมาค้านไม่ได้กับเราเหตุผลพร้อมทุกอย่าง ไม่ได้ทำทุกสี่จุดห้านี้จะทำไงเพราะเหตุไรเพราะเหตุนั้นทันทีเลยเออ เราทำทุกสี่จุดห้าเมื่อไรทำที่ไหนเหมือนกัน เราไม่เคยจะไปส่งสี่จุดห้า ในวัดนี่ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าจะมีมากมีน้อยหลักธรรมวินัยโกงเป็นเป็นเดียวกันเลยเคลื่อนไปได้เรา ถ้าไม่มีอะไรนี่ก็เหมือนไม่มีปากไม่มีหูมีตาแล้วเฉยดูเลย ถ้าผิดพลาดขึ้นมาอะไรอย่างน้อยเรียกมาถามเลยเพราะเหตุอะไรขึ้นเลย <laughs> ไม่อย่างนั้นเลยปกครองวัดเนี่ย เคลื่อนคาดไปอะไรจากหลักธรรมหลักวินัยแล้วปกครอง เราก็สเปะสปะร่างกายเราแต่ตา หูใจไม่ได้สเปะสปะเลยไปที่ไหนดูตลอด เดินไปตามกุฏิดูดู ไปเงียบๆทีกลางค่ำกลางคืนมืดๆแล้วไปนะ ไปเวลาพระท่านเงียบๆเราจะด้อมๆไปก็คือไปดู ที่ไหนไม่ชัดเจนก็ฉายไปดู ฉายไปดูไม่มีใครรู้นะ เราไปดูวัดไม่รู้ โน่นตอนมีผิดพลาดไว้ดีอะไร ออกมาถึงจะรู้เรียกมาอันนั้นทำไมอย่างนั้นอย่างนั้นถึงจะรู้ว่าเราไปดูแล้วนั่นเป็นอย่างนั้นนะ บ้างนะ เพราะวัดจุฑาจริงๆต้อง ขอจากท่านเจ้าคุณใหญ่ ทางวัดโพมาทางนี้ยังยังเป็นเป็นเจ้าอาวาสไปได้เราดูพาแล้วเราว่ากันเลย ให้หาจับทางนู้นไปบอกว่า เราเป็นผู้ขอทางนู้นมาเป็นเจ้าอาวาสทางนี้ให้ว่ากันเลยนะว่า วัดโยธาให้เป็นให้เป็นพระธรรมดาอยู่นั่น ไม่ถือเป็นใหญ่เป็นโตพูดเป็นใหญ่เป็นโตต้องมีอำนาจ คุณธรรมสูงกว่านี้นะยังเกี่ยวขอวัดโพ เวลานี้กำลังติดต่อวัดโพให้ว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดจุฑาวีที่ในความรับผิดชอบของเราเพราะวัดจุฑาเป็นวัดของเรา อะไรอย่างนั้นโบสถ์ก็จะเริ่ม ขึ้น ตั้งแต่ท่านโยกยังไม่ตายเราก็ให้ไปตรงเรื่องหนึ่งล้านก่อนนะนะ แล้วเมื่อไรก็ขึ้นได้มันไม่ยากละเราว่าไง ไอ้สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัตถุมันยากก็จะสร้างหัวใจคนเราว่าอยู่ ให้ดูหัวใจเจ้าของดูตัวเจ้าของสร้างโบสถ์หลังนี้สำคัญมากนะว่า ข้างนอกไว้สำคัญแล้วว่าอย่างนี้เลย ผู้จะโกงไปโกงมาสร้างอะไรลู่หลาวูฟ้าสวยงามขนาดไหนก็ตามถ้าเจ้าของไม่ดีเลอะเทอะหมด ขอเจ้าของให้ดีอยู่ในโลกใบก็ดีเพราะคนที่แต่เสนาสนาของพระเจ้าสอนให้มันอยู่ตามลุกขบวนโลกไว้สวยงามที่ไหนโลกไว้แต่สวยงามที่พระไปอยู่ที่นั่นเข้าใจไหมล่ะ นี่เราจะทำอะไรให้สวยงามอะไรเราไม่สนใจวัตถุ มากยิ่งกว่าตัวของบุคคล ศีลธรรมอันนี้เราถือมากทีเดียว อย่างวัดเรานี่จะเอาขนาดไหนโบสถ์หลังหนึ่งขนาดไหนเลย ของใกล้เมื่อไหร่ มันก็มาอย่างนี้แหละ ยังไม่สมควรที่จะให้เป็นโบสถ์ไม่ให้เป็น ที่จะปรับปรุงตัวไหนยังบกพร่องตรงไหนให้ ซ่อมแซมตรงนั้น บำรุงตรงนั้น ถ้าในในวัดในว่า เนี่ยสำคัญมากยิ่งกว่าโบสถ์วิหาร โบสถ์วิหารก็ไม่เคยมีอะไรละตั้งแต่พุทธกาลมาเราอ่านมาในด้วยกันไม่ก็รู้ด้วยกันเจ้ มันสำคัญอะไรเรื่องโบสถ์เรื่องเบสอะไร มันมีที่ทีหลังนิยมกันขึ้นแล้วก็สร้างแข่งกันไปเท่านั้นเองเป็นเรื่องกิเลสตัณหาไม่ใช่เรื่องธรรม เรื่องธรรมว่าค้านมาได้ดิเรียนมาด้วยกันเข้าใจไหมล่ะใส่เปี้ยงเดียวง่ายเลย <laughs> เอาจริงเรา ทำอะไรต้องให้มีหลักมีเกณฑ์ มันสำคัญอะไรกับสิ่งเหล่านั้นสำคัญที่ผู้ปฏิบัติศีลธรรม ผู้ปฏิบัติศีลธรรมอยู่ที่ไหนเย็นสงบ ตัวเองก็สงบร่มเย็นไปที่ไหนสงบร่มเย็นถ้าศีลธรรมติดตัวไปล่ะ ถ้าสิ่งเหล่านี้ติดตัวไปไปที่ไหนเลอะเทอะเท่านั้นแหละแต่ว่าอย่างนี้แหละ ไอ้อะไรก็อะไรสร้างแล้วแล้วสร้างนี่สร้างสร้างตัวเองไม่สนใจ ไม่เอาเราบอกว่าอะไร ศาลาหลังนี้สี่หนเนี่ยเขาจะมาสร้างให้ไม่เอาได้ ฟังที่ กุฏิเราแปดหน หนที่แปดขั้นราบกันใหญ่เลยหยุด ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยบอกว่าแปดหนอยู่แล้วจะมาสร้างกุฏิหลังนี้สร้างหาอะไร ไล่เบี้ยเข้าไปเลย หนที่แปดเลยถอยกูดเงียบเลย ตั้งแต่ถึงแปดบอกแปดหนนี่ได้ว่าจะมาสร้างกุฏิหลังนี้สร้างเพื่ออะไรแต่ว่า คนจะมาวิเศษวิโสอะไรเป็นเนื้อเป็นหนัง นี่ก็เป็นไม้สมควรแล้วกับซากศพผีดิบนี่แหละว่า สร้างให้รู้หลาหาอะไรรู้หลาอยู่ภายในใจนี่ ว่าอะไรเรา แล้วไม่สนใจกับวัตถุยิ่งกว่าการปรับปรุงตัวเองให้ดีให้ดี อันนี้สำคัญมากทีเดียว นี่เขาเขาก็จะทำกุฏิคำข้างล่างให้เป็นที่พักของเราละ ขึ้นลำบากแล้วล่ะ ตกลงก็เลยปรารภละพอปรารภไม้ก็มาเลยอย่ามาแล้ว แล้วมาปูพื้นข้างล่าง พอเราลงเทพแล้วก็เตรียมเลยไม้เตรียมไว้ที่ศาลาหมดแล้ว เราไปเข้าใต้ถุนเลยไม่ขึ้น ขึ้นเหนื่อยเดี๋ยวนี้เหนื่อยแล้วนะ จากบันไดขึ้นไป หอบแล้ว อย่างนั้นแหละเพราะว่าขึ้นไปอยู่ศาลาโอ้อยู่ใต้ถุนกุฏิ พระพระทั้งใครเจ้าใครก็เตรียมไม้มาแล้ว พอเราออกจากนี้ปั๊บไปก็จะเข้าเลยเข้าทำงานที่นั่น ก็กล่าวว่าเรากลับมาก็เสร็จพอดี จะมันจะเป็นแล้วก็ถูกต้องจะอยู่ยังไงเราอยู่ได้นะใต้ถุนกุฏิไม่ใช่ใจหรูหราให้เราละ แต่เรื่องของพระของใครต่อใครอยากจะทำแล้วก็ ไม่ไม่มีการกระทบกระเทือนความได้ความเสียเกี่ยวกับเงินการทองการ รบกวนใครต่อใครแล้วเราพอใจถ้าไม่รบกวนก็ไม่เอาแล้วว่าไง ในตรงเราก็จะ ทำที่พักข้างล่าง มาเข้าได้แล้วไม่ขึ้นแล้ว มันหมดกำลังหมดกำลัง กำลังลดลงทุกวันทุกวัน ที่ไม่ลดก็คือใจใจกับธรรมไม่มีลดบอกโกงเลย ถึงจะร่างกายจะเดินสเปะสปาจิตไม่ได้เป็นนะ มันจ้าอยู่ตลอดเวลาพูดแต่ท่านฟังที่ท่านหลายฟังการ ผลในการพูดปฏิบัติตัว ภายในไม่ได้เป็นนะ ภายในมันจ้าตลอดเวลารอบอยู่อย่างนั้นโดยหลักธรรมชาติของมันเอง จะว่าสติหรือไม่สติมันรอบของมันอยู่อย่างนั้นตลอด ร่างกายจะสเปะสปะอะไรก็ตามจิตนี้จะไม่เป็น สติไม่เป็นเป็นหลักธรรมชาติจากการฝึกฝนอบรมมาเรียบร้อยแล้วไปอย่างนั้นแล้ว นี่เราไปเทพก็จะหลายวันเลย เพราะว่า หรือว่าที่สิบเอ็ด จะลงกรุงเทพ เราก็งานนั้นงานเรื่อยๆเลย ก็ประมาณสักยี่สิบวันกลับมา แล้วมีอะไรอีกอ่ะ เหรอ
บ้านที่พักอาศัยกุฏิศาลา เป็นเพียงที่พึ่งทางกาย แต่หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เป็นที่พึ่งทั้งทางกาย
เป็นอะไร
และใจของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายณการอันควรเช่นนี้ลูกหลานขอน้อมถวายปัจจัยจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขอน้อมถวายร่วมสร้างกุฏิหลวงตาผู้มีคุณคุณประการนานับไม่ถ้วนต่อคุณของแผ่นดินไทยด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เออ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 พอใจพอใจที่เป็นอะไร เรากล่าวถวายองค์หลวงตา ทำบุญวันเกิด ยุพาบุญเสถียรโรง เราถวายสามพันบาท รับนภัส ธีรกร ลูกสาวหมอสานิต สองพันบาท บูชาธรรมแอลศิริราช หนึ่งพันบาทอุทิศให้ ให้พ่อพระเดช ลิมพระสุดเท่านั้นละไปไป นี่จะไปไปละไปละ
พ่อคะ
ฮะ
เช็คครับ
แยกแยกเลยเลย อ๋อ
นิมนต์อ่านค่ะ
อะไร นี่อะไรเขาเขาใครเอามา คนโดนดู
นงนุชสรทัศน์ค่ะ
อ๋อลงรุ่นเหรอสารทัศน์ ทำบุญให้เด็กหญิง อะไร
ธัญพรค่ะ
เอ อหนึ่งแสนบาท
ค่ะ
อะไรเขาว่าว่า ไม่มีอะไรต่ออะไรอีกเนี่ย วัดป่าหนองแสงว่า ถวายปัจจัยจำนวนห้าพันห้าร้อยบาท อุทิศกุศลให้ เยี่ยมเลยเออพอใจไป ไม่อ่านอะไรอ่านดูข้างหน้าดูข้างหลังอ่านเรื่อยเสร็จ เออเออขำไปเลย ไปละพอไปเราจะไปแล้วทั้งพูดทั้งดูนาฬิกา
เลยค่ะ
ไป
หลวงพ่อคะ
ไป
หลวงพ่อ
เออเอาไว้เออไว้อะไร
ใช่อ่ะ
อะไรบ้าง
จ้ะ
ฮะ มีอะไรบ้าง ว่าว่ากำลังจะไปแล้วนั่น
หลวงพ่อเจ้าขา วัดป่าภูหินร้อยก้อนสร้างกุฏิสามพันหนึ่งวัดป่ากกสะทอนกับคณะอาจารย์นิดทำบุญรักษาธาตุขันธ์ห้าพันสร้างกุฏิห้าพันอีกหมื่นหนึ่งเจ้าค่ะ
เอออะไร ให้พอแล้วละเหรอ
ยังเจ้าค่ะ ยัง
เหรอ จะให้พออะไรจะไปละ อิชิตาปฏิตังก็ภาคิปเววสมิจโต สัพเพภูเรนตุสังกปาจัตโทปันนรโสยถาบริโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัฏตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตบาตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏาติ อายุวันโนสุขาภารัง นี่เป็นอะไร